ปืนเรา ไหน ตัวนี้ก็ไม่ใช่อยู่วะ อ๋อกลับสวัสดีกับบรรดาพี่น้องอ่า ทุกทุกท่านเนาะแต่ ครั้งหนึ่งนะครับเนาะยังอยู่กับเฒ่าซิ่ง new version นะครับเนาะ ตัวนี้ต่อเข้ากับตัวนี้เหรอ หรือว่ายังไง เออนี่เหรอเนาะ น่าจะเป็นตัวนี้ แค่นี้บอก อ๋อไม่ใช่อีก ตอนนี้เรากำลัง พยายามประกอบ ไอ้ เครื่องพ่นน้ำฉีดน้ำนี่เนาะ เตรีเตสาร ผิดผิดถูกถูกเนาะครับเนาะ เพราะว่าบ่เคยใจเนาะครับเนาะ ไม่ใช่อีก คู่มือก็บ่มีให้มาเนาะเราก็เลย จับอันนั้นใส่อันนี้ใส่อันใดเป็นอันใดก็บ่ฮู้ <laughs> ปืนนี่เนี่ย ค่อย บ่เข้าใจกับปืนนี่นะมันยังไงเนี่ย ก็รอรับชมกันไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะอ่ะมาลุ้นด้วยกันว่า เราจะได้ใจก่อนเนาะครับเนาะ <laughs> นี่โอเคแล้วเนาะ มันต่อยังไงวะ ต่อยังไงวะ <coughs> อ๋อนี่เหรอ ใช่ไหม ใช่ไหม แบบนี้ใช่หรือเปล่านะครับเนาะ เออ พี่น้องอย่าดราม่าเนอะครับเนอะ <laughs> คนบ่เคยใจเนาะอ่าเกิดใหม่มากำลังมาซื้อมาใจบ่เดียวเนี่ยเนาะอืม อย่างใดก็ สุมาอภัยตัวนะครับเนาะ ในการโกโก้กังๆนะครับเนาะ เราก็ลองมาลุ้นกันเนาะว่าเออมันจะได้ใจก่อนนะครับเนาะ <laughs> อย่างใดก็ ลองข้อมันเนาะมกใดเนาะของอยู่ลุ่มตาเนาะ อืม ไอ้ปืนเนี่ยมันยังไงเนี่ย อ่ะลุ้นๆกันไปนะครับเนาะ ถ้ามันบรรลุไปก่อน ได้หันว่าได้ใจแน่ๆเนาะครับเนาะ <laughs> ใช่ไหม อ๋อ นี่บอก มันเป็นอะไรยังไงกันนี่ ไม่ใช่นะ ทดสอบทดลอง นี่ ใช่ไหม อันนี้ต้องจุ่มลงในน้ำนี่ นี่ อันนี้ลองเปิดดู ใช่ไหม ใช่ไหมมายัง ทำไมคุณยังไม่มา
นะคะคุณยุทธนาน้องพรธนา น้องน้อยเนาะ
ใช่ไหมทำไมคุณยังไม่มา ลมมันเข้ากัน ลมมันเข้าหรือเปล่า
แต่วันวิ่งแกนก็ของเงิน
ทำไมมันน้ำมันไม่มา ทำไมน้ำมันไม่มา
ซื้อของมีเลย ถึงวันนี้ใช่ไหม
ทำไม ทำไมไม่ดูล่ะ ใส่พริกพี่อีกอะ <laughs> ใส่พริกเพิ่มอีกอะ
Wow!
นี่ โอ้ เสียงก็บอกค่อยดังดี สุดยอดสุดยอด โอ้นุ่ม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  ว้าว สุดยอดสุดยอดเว้ยสุดยอด
คำปอนสวัสดีจ้าคำปอน
เยี่ยม
นี่มันมาไล่กลางวันเลย
เย่เย่ในที่สุดเราก็ทำได
คำปอนไล่กี่โมงอะเมื่อวานอะ
้สุดยอดสุดยอด
ไม่เห็นเลย เจ้าบ้านเจ้าบ้านหลับง่วงนอนละ หลับรอ สามล้านดวงใจขอบพระคุณมากมาก พักสายตาคำปอน
ดีครับ ดีครับไอ้คำปอน
คำปอนจะคำปอนจะขึ้นมาไหม
ตื่นเต้นตื่นเต้นได้ของเล่นใหม่
ขึ้นมาคุยกับเฒ่าซิ่งไหม
อ๋อเหลือครั้งอีกอย่างหนึ่งยังไม่ได้ทดสอบยังไม่ได้ทดลองโอ้ย ไหนดูสิตัวนี้ดูสิ ยังเหลืออีกอย่างหนึ่ง ฉีดโฟมฉีดเฟรมอะไรนี่ฉีดยังไง
ไลฟ์ ตอนกลางวันวัน
คุณวีสวัสดีคุณวัดทำอะไรเนาะ
สวัสดีครับโอ้ผมได้ของเล่นชิ้นใหม่นี่
เรื่อยๆได้อะไรเรื่องบินใหม่
<laughs>
สร้างเนาะมีแต่สร้างกับสร้างอ่ะ
<laughs> เฮ้ยทำบ่เป็นกว่า
แล้วฟังก์ชันก็
กว่าจะกุม เปิดได้โอ้ยตั้งนานเลยเนี่ย
ของพี่ดาวดาวยังไม่มีเลยดาวสร้างไม่ได้
อ๋อ
น่าจะเป็นอันนั้นน่าจะเป็นรุ่นใหม่
เอ้า
น่าจะใหม่
บ่แม่นเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็มาอันอันการตัดสินใจ
ทำไปก็สร้างไม่ได้เลยบอกว่าเขามันก็เขียนว่า ไม่ถึงสามสิบวันไม่ถึงสามสิบวันนั่นแหละ
ไม่ไม่ไม่เครื่องเครื่องมือเครื่องมืออ่ะมันมาหายังมีเครื่องมือการตะคำมาหายัง ของพี่พี่
มันมันก็มีมีที่ว่าเป็น
มีมีของ
เออไม่มีไม่มีมันเขียนเฉยๆยังไม่มี
อ๋อมันเขียนเอ่อ กดเข้าไปดูแล้วมัน
มันมีคำว่าดาวแล้วก็แบบเนี้ยแล้วพอเรากดเข้าไปบอกว่าคุณคุณยังไม่เข้าเกณฑ์
อ่า อ๋อ น่าจะยังรอรออีกสักหน่อย
หรือไม่บางทีมันบางคนบอกว่าคนอื่นจะมาก่อน
ก็เป็นไปได้
อาจจะเป็นไปได้เนาะ ตั้งมันทำไปเรื่อยๆไปงั้นแหละ
คือ พูดง่ายๆคือพูดง่ายๆนะไอ้พี่ทีวีอ่ะ ลงลง ต้องเสมอ มีดาวเนี่ย มันจะมีคนเยอะเดียว
เออ
แต่ถ้าแต่ถ้าลงดาวเยอะๆคนบอกว่าคนที่มาก่อน
น่าจะใช่
แต่ถ้าลงคลิปเอ่อลงเยอะ
ไม่เป็นไรดาวมันก็ไม่ได้มากมายอะไรไม่เป็นไร
เออ
เนาะ
มันอยู่ที่การเราเราลงคลิปอะถ้าเราลงหมวดเรียวเยอะเขาก็ให้เรียวก่อน
อ๋อ
เนี่ยนะก็ลองดูนะ
พอดีพี่ พี่ stream ด้วยแล้วพี่มียาวด้วย เร็วก็มีเหมือนกัน บางคนเขาบอกให้ลงเป็นคลิปหน่อยคลิปสั้นเลยใช่ไหม
การลงคลิปอาจจะเกิดเราไม่มีอ่ะทำไงมีแต่ลงช่องวันนึง
เออมันหายากกว่าจะลงคลิปเนาะ
ใช่ใช่เอาเป็นว่าให้ลงสม่ำเสมอเป็นพอสมมติว่าเราลงวันละสามคลิปสี่คลิปเราก็ลงแค่นั้นแหละ
อืม อืม วันนี้พี่ได้แล้วสองตัวเนี่ย
ถ้าสมมติว่าลงมากลงมากมีน้อยลงน้อยเนี่ยไอ้นั่นอ่ะ เอ ไอ มันจะสับสน
อ๋อเหรอต้องลงเสมอใช่ไหม
ไม่ต้องสม่ำเสมอ
เราลงเช้าเช้าหนึ่งคลิปกลางวันหนึ่งคลิปดีกว่าเนาะช่วงเย็นหนึ่งคลิปน่าจะดี
เพราะว่า ได้คลิปลงได้คลิปลงเนี่ยผมว่าบางวันน้อยบางวันมากเนี่ยผมว่า เอ ไอ แล้วก็อ่ามันจะถือว่าเราเราลงไม่สม่ำเสมอ จับทางเราไม่ได้
คงจะจริง คงจะจริง
จะเป็นทำนองนั้นเอาเป็นว่าให้ลงสม่ำเสมอพอ
พี่ยูพี่ยูพี่เหลืออีกห้าเหรียญพี่ยูเหลือเหลืออีกห้าเหรียญจะเต็มร้อยอ่ะ
สามสามสี่คลิป
พี่ยูอ่ะเออ
วันนี้ห้าเหรียญใช่ไหม พี่พี่ได้มีอ่าขึ้นไหมขึ้นไหมวันนี้ช่องแดงอ่ะ
เออคำปอน ไม่ขึ้น พี่มีพี่เมียอย่างเดียวอ่ะพี่เมีย
โอเคเนาะครับเนาะ
รักกับพี่เมียแล้วมีแค่นั้นอ่ะ
อ่าสำหรับคลิปนี้
เหมือนกับวันละสองคลิปอ่ะ
ไว้ต่ออีกก่อนเนาะครับเนาะพบกันในคลิปต่อไป
ช่องช่องแดงช่องใหญ่ใช่ไหมที่ที่ว่าเหลือห้า
สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ
แล้วมันช่วยกันเลยช่วยกันเลย
บ๊ายบาย